รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดี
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 ค่
ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะ
ค่ะ
สวย เฉียบ เนี้ยบ by Post TV วันจันทร์แบบนี้สดใสนะคะ
ค่ะ
เราจะต้องมาอัปเดตดวงกับหมอมีนบองมาเช่กันนิดนึง
อืม
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
ค่
ะ
ครับเจอกันอีกแล้ว
ะ
โอ้ใช่แล้ว
ประจำเลยช่วงนี้
ค่ะ
ค่ะอ่ะ
นะครับอืม
แม่บ้านหลายๆคนชอบช่วงนี้มาก
ค่ะ
พลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้ต้องดูต้องดูต้องดู
ใช
ค่ะ
่
ดูแล้วเออดวงหนูเป็นยังไงนะความรักเป็นยังไงการงานเป็น
โอ้จดให้
อ่
ยังไง
ลูกด้วยนะ
า
เออจดให้ลูก
บางทีลูกเกิดวัน
อ่า
อืม
พุธวันศุกร์จด
เออ
แต่จริงๆ
อืม
ไปบอก
ไม่ต้องโจทย์
เออ
ลูก
ค่ะ เพียงแค่เข้าไปใน Facebook รายการเราสวย เฉียบ เนี้ยบ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้เลย
อืม
ถูก
อ่
ใช่
นะคะ
ต้อง
า
แล้วค่ะ
แต่ละวันจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นวันแรกเลยดีกว่า
อืม
ค่
อืม
ค่ะ
อ่าเป็นวันอะไรดีฮะ
ะเชิญค่ะ
วันจันทร์
อาทิตย์เห
อาทิตย์
ค่ะ
รออ่ะ
อ้าว
อาทิตย์อาทิตย์
เฮ้ยนั่งนั่งอยากรู้ว่าวันจันทร์วัน
อ่าอ่าอ่า
เอาไปวันจันทร์ก่อน
จันทร์
ให้นางค่ะ
นะโอเควันจันทร์วันนี้จะแบบคุยกันหลายเรื่องยาวนิดหนึ่งนะครับวันจันทร์นะครับก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เอ่อธีมของวันจันทร์เนี่ยคือในเรื่องของตัวเอ่ออาทิตย์นี้นะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของตัวโปรเจกต์ใหม่นะครับใน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เรื่องของงานใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานใหม่ของเขามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ในโดยเอ่อโดยเฉพาะในเรื่องงานที่ติดต่อกับทางผู้ราชการอะไรต่างๆนะครับหรือว่าทางผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ อืม
อืม
ค่อนข้างจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างสูงครับ
ค่ะ
ครับส่วนในเรื่องของการเงินนะฮะเขา
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของเงินที่เข้ามาอยู่ตลอดเวลาแบบค่อยๆแบบเหมือนมาทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อ๋อเก็บ
ค่ะ
แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยเป็นก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เงินโดยเฉพาะในช่วงนี้ถ้าสมมติไปทวงเงินใครนะครับก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะ
เล็กผสมน้อยเนาะ ค่ะ
ได้รับเงิน
อ่ะ
ค่ะ
คืนนะครับ
อืม
นี่ไม่ใช่บ่อยๆนะคะ
อืม
อืม
ที่จะแบบทวงเงิน่เราได้
ใช
ใช
คืนอาทิตย์นี้จัด่ไป
ถูกอ่าจัดไปความรักนี่ค่อนข้างดีนะฮะต้องแยกออกมาก่อนว่าความรักระหว่างคนที่เป็นคนโสดนะครับแล้ว
แล้วความรักล่ะคะ
ค่ะ
ก็เป็นคนคนที่มีแฟนแล้วนะครับว่า
ค่ะ
อืม
คนที่เป็นคนโสดเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะได้เอ่อเจอแฟนใหม่
อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอ่อหรือคนที่คบอยู่นะฮะที่ตอนนี้สถานะก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องแฟนแล้วนะครับส่วน
ื ม อ่
อืม
คนที่แต่งงานแล้วในช่วงนี้นะครับมีโอกาสสูงนะครับที่จะได้ทายาทสูงครับ
า
โอ้
อุ้
อืม
ยดี
ยดี
ใช่อืม
จ้า
ต่อมาวันอังคารค่ะ
วันอังคารนะฮะวันอังคารอ่า
วันอังคาร
วันอังคารนะครับคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการนำเข้าส่งออกนะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศต่างๆนะครับ
ค่ะ
อืม
บอกได้เลยว่าดีค่อนข้างที่จะมากนะครับหรือว่าทำเป็นเกี่ยวกับเรื่องสถาบันสอนภาษาหรืออะไรต่างๆนะครับช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับแล้วก็
อื ม ค่ะที่เกี่ยวกับต่างประเทศโกอินเตอร์
เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศใช่ go inter โดยเฉพาะในเรื่องของตัวเงินนะฮะในช่วงนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะได้ มีเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของการอาจจะไปช็อปต่างประเทศอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ได้มีไปต่างประเทศแบบฟรีๆหรือว่าอาจจะจ่ายตั๋วแบบครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
อื
อ๋อโอ
อืม
ม
เคค่ะ
อืม ครับความรักก็เช่นเดียวกันนะฮะก็คือค่อนข้างจะสมหวัง
ค่ะ ค่ะ สมหวังใช่ไหมคะ
อืม
นะฮะก็คือครับผม
เดี๋ยวขอบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ
อืม
ว่าเดี๋ยวถ้าเราดูดวงครบ เจ็ด วันปุ๊บ เดี๋ยวจะเปิดสายด้วยให้มาเช็คดวงกันนะคะ
อ่า
โทรเข้ามาค่ะเบอร์
อืม
ศูนย์ สอง สอง สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด หก เก้า นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อืมใช่นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ในเรื่องของความรักเนี่ยคือบอกได้เลยว่าสมหวังนะครับคน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ที่คุยอยู่ในช่วงนี้นะครับก็บอกเลยว่ามี potential นะครับที่จะมาเป็นแฟนสูง
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
อ๋อ
ส่วนในเรื่องของคนที่มีแฟนแล้วก็คือจะมีโอกาสที่จะเหมือนกันได้ทายาทนะครับหรือคลอดลูกออกมาดีนะฮะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นแฟนเราก็จะแน่นแฟนยิ่ง
ใช่ นั่นแฟน
นี
ขึ้นแต่ถ้า
เออ
อืม
่
คนที่คุยคุยก็จะแน่นแฟนอีกเป็นแฟนกันเลยที
ถูกต้องแน่นมาก
ค่ะ
ดีไปอีก
เดียว
อืมอืม
เออ
วันพุธบ้างดีกว่
เออ ค่ะ
ครับอันนี้ก็พูดกลางวันพูดกลางคืนให้สนิช่วยถือบ้าง
า
ได้
อะไรเงี้
วัน
เลยค่ะ
ยเออ
พุธ
วันพุธนั่นนะครับก็คือ ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็ถือเป็นช่วงโอกาสที่ดีนะครับมีการที่ในเรื่องงานก็อาจจะเหมือนค้นหาตัวเองนะครับ
ค่ะ
อืม
นะครับว่าจะตัวเองชอบอะไรอะไรเงี้ยคือมันไม่มันก็เป็นเส้นบางๆระหว่างคำว่าเบื่อนะฮะ
อืม
ค่ะ
นะครับก็คือเหมือนค้นค้นค้นหาตัวเองนะครับว่าเออเราชอบอะไรนะครับเออเราชอบในสิ่งที่เราทำหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อืม
นะครับพอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นโอกาสสูงที่จะได้เจอ partner นะครับที่จะทำให้เกิดโปรเจกต์ใหม่หรืองานใหม่ที่เป็นงานงานเป็นงาน job job นะครับนอกเหนือจากงานประจำนะครับ
อ
ค่ะ
ตัวนี้
ืมค่ะ
เรื่องการงานแล้วการเงิน
เหมือนกันฮะตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ไปทั้งเรื่องของการงานและการเงินก็คือพอมี
ค่ะ
job เสริมเข้ามาปุ๊บเนี่ยการเงินก็แข็งแรงขึ้นอืม
อืม
อืมความรัก
แล้วความรัก
ความรักเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับในตอนนี้ก็อาจจะคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็อาจจะ อยู่ในจุดเอ๊ะเราใช่กันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มานั่งคุยกันอย่างเงี้ยจะปรับไม่ใช่เป็นไพ่ที่ไม่ดีนะครับก็เป็นการปรับดูว่าเออมาจูนกันว่าเอ๊ะเนี่ยมันเราใช่กับเขาไหมอะไรเงี้ยเออเราชอบแบบนี้คุณรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ามีการเคลียร์ตรงนี้ได้เนี่ยความรักมันก็จะราบรื่น
อืม
ก็คือวันพุธเนี่ย
อืม
อืม
เป็นเหมือนช่วงเวลาของการทบทวนเนาะ
ถูกต้องทบทวน
อืม
อืมค่ะอ่ะ
นะฮะใช่
ค่ะ
วันต่อไปคุณซันนี้วัน
วัน
ค่ะ
พฤห
พฤหั
ส
มา
ส
อ่ะมาด้านนี้
เลยค่ะ
วันพฤหัสค่ะ
อ่า วันพฤหัสนะครับก็ค่อนข้างจะเด่นนะครับนอกเหนือจากสามเรื่องก็คือเรื่องสุขภาพนะครับต้องระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจนะฮะในเรื่องของตัวปอดบวมหรืออะไรตรงนี้มากมากเป็นพิเศษนะฮะอันนี้ปกติจะไม่ค่อยเด่นในเรื่องสุขภาพแต่เนี่ยค่อนข้างจะเด่นลองเช็คดู
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับส่วนในเรื่องของการงานนะครับในช่วงนี้นะครับมันเข้าสู่ในเรื่องของช่วงที่ค่อนข้างยากของงาน นะครับก็คือคนเราทำงานนะฮะมันต้องมีช่วงสนุกแล้วช่วงที่ไม่โอเค
ค่ะ ใช่
นะครับในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยโอเคมากนักนะครับก็ต้องมี
อืม
เหมือนหา inspiration ที่ดีนะครับหรือมีการคุยกับเพื่อนว่าเออช่วงนี้นะไม่ไม่ค่อยดีนักช่วยให้กำลังใจฉันหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะก็
อ
อืม
ืม
จะผ่านไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ
อืม
ค่ะ
ทั้งเรื่องของการงานการเงินก็เช่นเดียวกันนะฮะในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการหมุนติดขัดในเรื่องของเงินค่อนข้างสูงนะครับก็วางแผนนะฮะพอรู้แล้วว่าจะติดขัดปุ๊บเนี่ยต้องวางแผนละอะไรที่เป็นก้อนใหญ่นะฮะเราและยังไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายนะครับก็คือยังไม่ต้องจ่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับแค่นี้นะครับคือการดูดวงเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราบอกว่าการเงินไม่ดีไม่ใช่ว่าเราไปซีเรียสแล้วทีนี้เรารู้ว่าการเงินมันจะค่อนข้าง
ค่ะ
ติดขัด
ติดขัดปุ๊บเนี่ยเราวางแผนแล้วเอออะไรที่ไม่ควรสมควรที่จะจ่ายก็ยังไม่ต้องจ่าย
ค่ะ
นะครับการติดขัดมันก็ถามว่ามากไหมมันก็จะลดลงนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ความรักล่ะคะ
ความรัก
ความรักนะครับก็เช่นกันความรักเนี่ยถือว่าเรียบๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรหวือหวา
ค่ะ
นะครับส่วนความรักเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการที่เหมือนคิดมากเกินไป
ค่ะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยอาจจะเกิดการคิดมากก็อาจจะเกิดมาจากประเด็นของตัวในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะครับ
อืม
ค่ะ
ทำให้แบบมีเป็นผลต่อในเรื่องของอาจจะอารมณ์เสียหรือว่าอาจจะไม่ค่อยสนใจแฟนอะไรเงี้ย
อ
อืม
นะครับ
ื
ครับแต่ว่าถ้าแฟนเข้าใจตรงนี้นะครับก็ไม่น่ามีปัญหาครับ
ม
ค่ะ
อืม
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์มีอะไรป่ะวันศุกร์
ไม่มีค่ะ ไม่มีวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์นะครับก็ค่อนข้างจะมีโชคนะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวอสังหาริมทรัพย์นะฮะก็คือในเรื่องของการงานนะครับคนที่ทำเกี่ยวด้านของอสังหาริมทรัพย์นะครับก็มีโอกาสสูงนะครับจะมีการขายที่
ค่ะ
ยิ้มแฉ่งอ่ะ
ได้ดี นะฮะแล้วก็ใช่แล้วก็จะมีการขายที่ได้ค่อนข้างที่จะโอเค
ไพ่ยิ้มแฉ่ง
ค่ะ
นะครับหรืองานเล็กงานน้อยมีการใครมีการคนที่เกิดวันศุกร์นะครับมีการเปิดสาขานะครับในช่วงนี้ได้นะครับก็คือมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จสูงนะมีมาก
อืม อ
ค่ะ
อืม
นะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่จะมีการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับ
ืม
อืม
ใหม่
จะซื้อหรือจะขายได้คะ
ใช่ ทั้งซื้อทั้งขายเลย
โอ
อ๋อก็
นะครับก็
้
คือมี
คือขายก็คือขายได้ในราคาที่โอเคนะครับส่วน
มีโชค
อืม
ซื้อนี่ก็ซื้อได้ในราคาที่ที่ถูกกว่าที่คิดเหมือนกันอะไรเงี้ย
โอเคเหมือนกันอ
อ๋อืค่
ม
นะครับก็ถือว่าเรียกว่ามีโชคนะครับ
ะ อืม
แล้วความรักล่ะค
นั่นน่ะ
ความรักโอเคเลยคนโสดเนี่ยได้แฟนแน่นะครับวัน
ะ โอ้โห
อ้าววันศุ
ศุกร์ นะครับแต่ดีไม่ดีว่ากันอีกที
กร์
ค่
สัปดาห์หน้า
อ่า
ะ
เออ
แต่ได้แน่นอน
นะครับแต่ได้แน่นะครับก็คือได้แฟนแน่นะครับแล้วก็คนที่
ค่ะ
อ่า
มีแฟนแล้วก็คือมีโอกาสสูงที่จะได้โชคลาภจากทางแฟนอ่า
อื
อื
ครับ
ม
ม
กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
อ๋อ
เออก็
อ่ากระจิก
ค่ะ
กระเป๋าด้วย
กระเป๋านะ
กระจัก
อืมกระจิก
เออ
เออ
วันเสา
กระจัก
กระจิกกระจัก
ได้ได้กระเป๋าจากแฟนแต่เราต้องซื้อนาฬิกาให้แฟน
ร์ โอ้โห
อ้าว
อ๋อ
<laughs> เออ
ก็เทรด
แลกกัน
คมไหม
กันเทรด
หนักกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
กัน
อีก
เออหนักกว่าอีก
ค่ะ
เออ
อ่ะ